สวัสดีค่ะร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์ค่ะโอ้โหวันนี้ค่ะพี่น้องชาวอุทัยธานีของเรานี่เองเย้ มาค่ะไม่ได้ไปสักทีน้องเขาต้องวิ่งมาเลยนะคะเพราะว่าเขาจะมีออกทริปกันคันนี้เป็นคันที่สามที่ทางขวัญมอเตอร์ซาวด์ได้ติดตั้งให้กับรถของคุณน้องเขาเพราะว่าเขาเปลี่ยนมาแล้วสามคันจบไหม
ใช่คันที่สาม
จบแล้วนะจบแล้วนะ
จบแล้วครับ
ไม่จบกูจบแน่
จบแล้ว อันนี้ร้อยวัตต์แจ่มๆเลยร้อยวัตต์
เออร้อยวัตต์แจ่มๆเลยติดไปเลยค่ะสี่ดวงนะนี่ลักษณะเป็นลักษณะนี้มี crash bar มาเป็นขาจับไฟสปอตไลท์ค่ะแบบนี้เลยค่ะแยกข้างบนนะคะข้างบนขาวข้างล่างเหลืองแยกสวิตช์เปิดปิดโดยอัตโนมัติได้เลยแต่เวลากด park ไฟสูงเนี่ย step ไฟนะคะจะขึ้นพร้อมกันเลยสี่ดวงนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูลำแสงพารานุภาพของคุณภาพร้อยวัตต์ของเราว่า เอ่อ ดวงเดียวว่าเหลือเฟือแล้วนะติดไปเลยค่ะถึงสองดวงข้างบนหรือข้างล่างวะเนี่ยข้างล่างข้างล่างข้างบนข้างบนเปิดขาวข้างล่างเปิดเหลืองได้เวลาเดินทางหรือจะขาวขาวก็ได้ข้างบนเหลืองข้างล่างขาวได้หมดนะแต่เวลานะคะกด park ไฟเนี่ยไฟสปอตไลท์จะขึ้นติดพร้อมกันเลยสี่ดวงนะเป็นประมาณนี้เลยโอ้โหแน่นๆสวยสุดพลังสวิตช์อยู่ด้านนี้ค่ะนี่เดี๋ยวกลับอุทัยเปิดแสงสีเหลืองไปเลยนะนี่นะเอาละค่ะลูกค้าท่านใดสนใจอยากติดตั้งชุดไฟสปอตไลท์ค่ะมั่นใจในร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์ได้เลยค่ะไม่งั้นนะคะเจ้าของเก่าที่เปลี่ยนรถไปแล้วก็กลับมาติดติดตั้งซ้ำเพิ่มเติมนะกี่มีกี่คันก็มาให้ขวัญมอเตอร์ซาวด์ดูแลเรื่องไฟสปอตไลท์นะยังไงเราต้องขอบคุณมากเลยนะคะสวัสดีค่ะ
เดินสายนี่